สวัสดีครับพี่น้องครับพวกกระช่องบ้านละเพิ่น Official
ผู้เจ้านี่ว่าได้กินยังเขา
เอาคลิปนี้ก็สิไปนอนแล้วพี่น้อง
ผู้ของโซ่ลาเมื่อยคือที่
ปาดมาแล้วมาแล้
เอ๋ยมา
ว
กิน
จะเป็นมวลเนาะเทศ
ว่าไม่
นี่
พ่อคุณเอ๋ยแม่เอ๋ยมาความเก่าลาเสียทานนะบอกหลานเจ้าก่อน
ต่อด่ากันมาแล้วครับพี่น้องครับ
พันในพอ
เอารถออกเด้อรถออกเด้
พวงตา
อพี่น้องเด้อ รถรถนะ
ดวงวิญญาณผู้เจ้าระวังนี้ ไปลงที่ขันแดนไหน
โอ้ยแบตกับสิเบิดพี่น้องเอ้ยเอาเอาเอาคลิปสุดท้ายสิไปนอนแล้ว
อยู่ในหลงคงไม่ป่าไปกันหรือไกล หรือจะว่าเมาเล่นเป็นที่โยกังให้สุดอยู่น้ำนอกคุมไม่
มาแล้วพี่น้องครับมาแล้ว
เอาพลังแล้วเขาสว่างผู้ไม่มองฟัง
รถคอยบอลคอนวอยนะครับ
ถึงวันนี้พา
จอดรถสามคันก็เต็มแล้วครับพี่น้องครับ
ให้สว่างสู่ด้านสว่างพัฒนา ความกับพอทวีศิลแสงศิลานีลานาคือกันด้วยมา
อี
บ่ได้ขาดเดียวเจ้าท่านเขาดอกมา
ไปขอสายไฟเป็นขาด
ฮะ
อย่าไปขอสายไฟเป็นขาดร่างเขาว่า
เล่าที่ไปให้พอ
โอ้ตั้มตั้มตั้ม
ก็ว่านี่ก็ได้ตาย
เอ้ยแก้วแก้วแก้ว
ใจ เสียง เสียงจ่าว่าว่าพวกละ
มาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว
พอคำนี้ลาลามาที่ล้วนนั้นละ พอทวีสินนี่ที่พ่อเจ้าที่ให้เราทักบนอา
อ่าส่งมาแล้วครับมาแล้วครับเต็ง
เป็นพระนำสู้ทรงไปหาเจ้าเอากุศลแล้วเข้าสวรรค์
มาแล้วครับเต็ง
ไม่มงฟัง เตพางให้สว่างสู่ด่านสู่นั้นปรารถนาเด้อขอให้คือคำขาโมทนา ว่า นาถนาอย่างไม่คือได้ ในสมเมา มาแล้วใจนานดอกนา
รถผู้ใดเลย
จากทาง
มาอีกหลายคันอยู่เด้อรถผู้ใดเนาะพี่น้องเอ้ย
เด้อสาธุอาพ่อแม่พี่น้อง
ตรงตรงตรง
เอผู้เป็นมีจิตศรัทธาเพิ่นก็ได้ไม่ดอกบัวได้บอกลำลีลำไล
ก็เลยสิหารถ
เอคือจังเมสำนวนเสียงศิลาเนาะ
รถไฟเนาะครับ
เราบ่ได้ให้โบมาทับบุญ
เอ
ทุก้ปัจจัยได้ตอนไปลงแล้ว
ยรถผู้ใดเนาะพี่น้องเอ้ย เหลืออีกสิบกว่าคันครับผม
เพิ่นเอาเงินมาให้เป็นปัจจัยตั้งว่าหนึ่งร้อยบาทเนาะเล่าที่ไปให้พอเพ่งสัมปทา
<laughs>
ใจโยธานี่นะนาตายและอยู่
กระจกเกือบบ่ยังมาหนึ่งอันไหม
พวกแม่ส่วนนี้ก็ได้คือกันโดยดังพวกพระพ่อประเทศนี้ก็ได้ตายแล้ว
ไปให้ ผู้เพิ่นประกาศก็ได้ครับพ่ออยู่
กันเนาะสามคนในใจจากไก่ได้เนาะเราได้
พยาบาลหมู่เข้า คือหู้
ทำมาบ่มีเวร
ย่างไปถามมังหัน
อาจจะเว้นที่มือปฏิบัติวัตถุแล้ว
<laughs> ผู้ใดเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่เข้า
แก่
รถไปสมเกียรติ
ดวงวิญญาณเจ้าสามคนที่ไปอยู่กันทั้งที่ดอกเดียว
รถพยาบาล เขาเขาว่าเขาว่าอะไร
ขอให้เจ้าสาม พากันมาบุญไปสู่สังเมืองเกการได้ยินเสียงเอ่ยเลี้ยวยิ้มมาสาจะได้อยู่เอาความบุญส่วนนี้แล้วไปขึ้นสู่สวรรค์ปัจจัยทาน
ปวดบ่เอา พ่อหยุดเกาหัวเลย
คือว่าลูกหลานเจ้าได้สร้างอานิสงส์โยทรงอย่างพระเจ้าได้รับความทุกข์อย่างหายเป็นเสื้อดอกเที่ยวขอ
มันเกาหัวเลยว่าเอ๊ะมันเห็นสารแล้วนะ ว่าเห็นอย่างยุติ
ให้เจ้าหอเกินสั่นเอาวิญญาณขามลวงอย่าได้มาห่วงกลัวเป็นเสือเกี่ยวพันเด้
เอา แอดมินขึ้นลงจากรถอันคอนบอย
อ แต่ท่านแม่เขากังไว้ทั้งกังใดไก่ปดในปล่อยแล้วนี่เด้อให้บุญซอยบุญโยสู้ขึ้นสู่สวรรค์ให้เป็นปิดประตูหน้าโลกโลกปูเจ้าขึ้นสั่นฟ้า
โอ้ยอยากเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยว่ะ พี่เปียเนี่ยมัน กูบ่ถือเลขย้อนมึงได้ผากเลย
หันหน้าสู่นิพพานเนาะลูกเดียวบ้านหลานอยู่นี่มีแต่เราความสุข
กันงามๆกูคนมาปูสาดกูบ่ได้บ้านนะ ไปพูดแม่ครัว แม่ครัวมันเป็นครัวพูด
หายจากโลกข้าตัวกองเมียนเวียนหาย อันตรายอย่ามาไก่เวียนไปไก่ห่างปรารถนาสิ่งใด
ฮะ เอาแต่ชูรสใส่น้ำตัว
ก็สร้างเจ้าให้สมเบา
คือบ่มาประสาทไป ฮะ คือบ่มาประสาทไปประสานมา
ปรารถนาอนุโมทนาสาธุ
ไม่ได้พยาบาลแล้วขี่รถลบไปลบมาอยู่ รถบัสรถเบิร์ด
เอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้พี่ป้าน้าอาเอ้ไอ้น้องนุ่งแม่ป้าพ่อลุงเอ้ผู้ที่มีจิตศรัทธาเอาอันนี้ก็มีคุณแม่อาดี
ใช่ละพยาบาลใช่ละ
อามาหมดเนาะเจ้าก็วันบ่ได้เห็นโบมาทำบุญสนาทุนปัจจัยก่อนไปลูกแล้วขอให้เป็นบันไดเกี่ยวสะพานท่องเที่ยวไต่เด้อแม่เด้ออันไหนให้ไปรู้รับได้โดยดามกระดังหมายเออขั้นแม่ยกยังมีตีนกระยับไปสู้น้ำได้แม่เด้อ
พยาบาลใช่ละ บอบอบอแล้วขี่รถซาเล้งอยู่นึง รถจอดสามคันเต็มเลยไหม
กายะนี่แม่เดินตามทางอย่าต่อยตีนตามตองขันเจ้าเน่าในห้องที่หากายาป่วยขอให้แม่ลำลำด้วยด้วยถูกหวยเด็กทายซ้อมใจเจ้าว่าว่าว่ามา แม่ที่ทำการค้าหากำไรได้กองกองไม่ต้องมาลังเข่าเงินเจ้าให้ซ้ำบ้างเด้อแม่เด้อเออนั่นอยู่บ้านให้มีแต่ความเจริญการหาเงินหาทองของดีหาได้ เพียงการตามเดียวเลี้ยวได้การตามตามปรารถนาสิ่งใด ก็สร้างเจ้าให้สมบอกปรารถนาเล่าทิศไปให้ความ อาพระผู้หลงสัมผัสวาผู้ที่หมดบอดเบียนตายแล้วแต่ดวงดวงวิญญาณเป็นที่ไปอยู่ส่วนทั้งที่ดวงเกใด ขอให้พระเจ้าบุญไปสู่สันเมืองแก้วก็ได้ยินเสียงเอ่ยแล้วหิมาสารยะใดอยู่เอาความบุญส่วนนี้แล้วไปขึ้นสู่นิพพานเด้อก็คอยคือคำถามโมทนาบอกว่าปรารถนาอย่างไม่จะรู้รับได้เองโดยได้มารังกันในเรื่อง
มาแล้ว
คอยคือคำถามโมทนาบอกว่าปรารถนาอย่างไม่ไปได้ ลงนั่งอะไร ส่งมา ว่าดังใจนาตนาตาทาง น้อง เอาตอนนี้ก็มีคุณ รัชนีนี่ก็ได้เราคือกันธรรมว่าเมื่อจากบ้านวังคุณละนามาทั้งรวมละรวมกันแล้วละมาท่านไปเป็นปัจจัยร้อยบาทกระดาษพระเจ้าทั้งรวมละรวมงานนะกันเจ้าท่านไปแล้วจังที่กลับขึ้นบ้านเฮือนสร้างบ้านซองขอจิตไตตองน้องคนเงินจากดินนะเนื้อตีนหนึ่งตามไม้เงินตีนหนึ่งตามไม้ข้ามาเพื่อเราคืนบ้านกลับ นั้นหล่นในสมองนอกกันว่าวาสนาแก่กาไปนาบุญเนี่ยตั้งถอยกันจะมีลูกน้อยหลานน้อยเบาไงฟังความมีวุฒิคุณทาว่าคนสอนได้มีลูกเขยลูกไปเท่าซากันอยู่เด้อแม่เป็นลูกแก่อยู่บ้าน ลานาเดาที่ไปให้พอ อาเรียกเจ้าเปิดมาผู้ได้ใจนั่นแม่กี่ตายแล้วผู้จำได้อะไรก็เสียง มันเสียงกล่าวว่าคือพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงนี่นะนามาที่บนปนันละคือว่าคุณ
มาแอปเปิ้ลนี่น่ะ
นี่คิดว่าเจ้า
ฮะ
มาแอปเปิ้ล
ทำบุญนา
ผู้ใด
เป็น
เนี่ยมาแอปเปิ้ลเนี่ย
ไปหาเจ้า
เจ้าไปกินให้คอยเมืองก่อนไป
เอาให้เจ้ากินเนี่ยให้เมียเจ้ากินมึง
เดี๋ยวเจ้าต้องพิสูจน์ตัวเนาะเจ้าของมาแอปเปิ้ลไหมเจ้าของไปกินตัว
อ้วนอ่ะเออ หัวเมียใครอ่ะหัวเมียใครอ่ะ
บอกน้ำเมาเด็ก
เอา
บอกน้ำเมา โอ้ยดีดีวะเพิ่นแล้ว จากว่ามันเป็นครูนะ เออประสบการณ์อะไรดีวะ
มีคุณสมจิตวงพักนี้นี่ก็ได้เราคือ
หมดแล้วพี่น้องบ้านเพิ่นนี่
ก็ได้ขาดเจ้าเจ้าท่าน
บ้านนี่สุดยอดดี
ท่านเจ้าออกจากบ้านไปที่รถทั้งไหนขึ้นเรือยนต์เมื่อไฟบกจนนกคนไล่ไม่ได้เดินไปทางใดโอ้ทางแก้งสว่างแง่ทั้งกว่าแน่ใจเลยนายก็ยอมเหลือพอยากินเลี้ยงของคนมันจะว่าพา กายาพอลูกโแก่ด้วยให้เจ้าด้วยกันแบ่งเงินก็ไม่ได้
อบต แล้วมาเที่ยวคำชะโนด ที่พ่อจ้าง เลยเป็นสัญญากับที่เฮียนพ่อหลายบ้านพ่อ ไปถึงมาแล้วเสียชีวิตแล้วนะก็เลย ตั้งไร่ครับ หัวหน้าวง ที่สอง
ปีนี้ปีที่สอง
ปีนี้ปีที่สอง
ผมเคยมานี่แต่ตอนไหนอ๋อผม
ปีประมาณปีหกสาม
ธรรมดาพวกพักปีนี่ละนาตายแล้ว
สองสาวน้อย
ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอกันคลิปต่อไปพี่น้อง
หกสองมานี่ปีหกสอง
ครับ
ครับผม